สวัสดีครับ พวกเราโครงงานเรื่องการกำจัดและตรวจวัด Bisphenol A ด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประโยชน์สองทางจากการประยุกต์ใช้ผักตบชวาสู่การแก้ปัญหาสารพิษในสิ่งแวดล้อมครับ Bisphenol A หรือ บี พี เอ นะครับเป็นสารเคมีที่นิยมใช้ในการผลิตพลาสติกประเภทโพลีคาร์บอเนตหรือเอพ็อกซี่ครับทำให้มันเนี่ยสามารถซึมซาบสู่ร่างกายของเราได้อย่างง่ายดายครับ โดยเริ่มการพบ บี พี เอ ปนเปื้อนในหลายสิ่งแวดล้อมครับไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศหรือแม้กระทั่งพบเปื้อนในสัตว์ป่าด้วยครับทำให้พวกเราเนี่ยมองว่า บี พี เอ เนี่ยเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกเลยครับ และเมื่อ บี พี เอ ซึมซาบสู่ร่างกายของคนเรานะครับจะมันจะเป็นสารเคมีที่รบกวนการทำงานของฮอร์โมนภายในร่างกายก่อให้เกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมรวมถึงโรคหัวใจด้วยครับ ต่อมาครับก็คือผักตบชวาครับผักตบชวาเป็นวัชพืชทางน้ำที่ปัญหาประเทศไทยครับเนื่องจากมีจำนวนที่มากแพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วและเป็นมลพิษทางน้ำนะครับถ้าพวกเราเนี่ยมีความคิดที่จะนำผักตบชวามาแก้ปัญหา บี พี เอ ครับ โดยเราจะนำผักตบชวามาแก้ปัญหา บี พี เอ ด้วยการใช้ประโยชน์สองทางครับก็คือ หนึ่งนำมากำจัด บี พี เอ โดยตรงและ สองนำไปสกัดเป็น silver nanoparticle ซึ่งจะนำไปตรวจวัดเชิงสีกับ บี พี เอ ครับ
ประโยชน์ที่หนึ่งนะครับ การกำจัด บี พี เอ ด้วยผักตบชวา ในส่วนของการทดลองนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ชุดการทดลองด้วยกัน ชุดการทดลองแรกนะครับ เป็นชุด control ก็คือชุดที่ไม่มี บี พี เอ ครับ และชุดในการทดลองที่ สอง และชุดการทดลองที่ สาม นะครับ ก็คือชุดที่มี บี พี เอ ความเข้มข้นเท่ากันเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบครับและหลังจากนั้นนะครับ เราจะวางในที่โล่งแจ้งแล้วก็ทิ้งระยะเวลาทั้งหมด สิบ วันครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการตัดรากลำต้นใบของผักตบชวาออกมา แล้วก็ล้างน้ำกลั่นให้สะอาดครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราจะทำการนำไปทำให้แห้งแล้วก็บดให้ละเอียดแล้วก็นำไปผสมด้วยเอทานอลครับ โดยเราจะนำสารสกัดจากทั้ง สาม ชุดการทดลองนะครับ มาหาปริมาณ บี พี เอ ด้วยกระบวนการ เอช พี แอล ซี ครับ โดยผลการทดลองนะครับ จะได้ว่าผักตบชวาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกำจัด บี พี เอ ครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการกำจัด บี พี เอ ที่อาจปนเปื้อนในแหล่งน้ำได้ แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ครับ ประโยชน์ที่สองนะครับก็คือการนำสารสกัดจากผักตบชวามาใช้ในกระบวนการ Clean Synthesis ของ Nanoparticle ในการตรวจวัดปริมาณ บี พี เอ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือขั้นตอนการเตรียมสารสกัดจากผักตบชวานะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำสารสกัดจากผักตบชวาไปวิเคราะห์ด้วย เอฟ ที ไอ อาร์ ครับ โดยเราจะพบค่า peak ของหมู่ฟีนอลิกครับ แสดงว่าผักตบชวาเนี่ยเป็นสารจำพวก phenolic compound ครับ
ซึ่งในการสังเคราะห์เราใช้สาร lime silver nitrate ผสมกับสารตบชวาครับ ซึ่งจะมี phenolic compound อยู่ที่ทำหน้าที่เป็น reducing agent และ capping agent ในการสังเคราะห์ครับ จากนั้นเราก็วัดขนาดอนุภาคด้วย ดี แอล เอส ครับ ซึ่งพบว่ามีขนาดประมาณ แปดสิบแปดจุดสองหก นาโนเมตรครับ จากนั้นเราก็ทดสอบกับ พี พี เอ ความข้นแต่ สิบ ถึง หนึ่งร้อย ไมโครโมลาร์ครับพบว่าสารลายมีการเปลี่ยนแปลงสีชัดเจน และสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับ ซึ่งต่อไปเราก็วัดค่าการตกผลึกแสงครับและนำพลอตกราฟก็พบว่ากราฟมีค่า R square ที่ดีครับ ซึ่งต่อไปเราก็สามารถพัฒนาเป็น บี พี เอ Test Kit ได้ครับ ซึ่ง Test Kit ของเรานะครับ จะมีลักษณะเป็น ซี ไว แอล ครับ ซึ่งจะสามารถกำหนดปริมาณ Silver Nano ที่ใช้ในแต่ละครั้งได้เลยครับ และจะมี บี พี เอ Level Color Tab นะครับ เพื่อความสะดวกในการแปลผลด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นการพัฒนาสู่ บี พี เอ Test Kit ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ทั้งหมดในโครงการเรานะครับ ก็คือการใช้วัชพืชอย่างผักตบชวา สู่การลดปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับโลกอย่าง พี พี เอ ด้วยวิธีการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ขอบคุณมากครับ